วันนี้วันที่เท่าไหร่ ถามเป็นภาษา norsk ว่า Hvilken dato er det i dag? Hvilken dato er det i dag? วันนี้วันที่เท่าไหร่ ตอบเป็นภาษา norsk ว่า วันนี้คือวันที่ 17 เดือนกรกฎาคม ปี 2021 เราพูดว่า I dag er det 17. Juli 2021, 17. Juli 2021, 17. Juli 2021 หรือเราพูดอีกแบบหนึ่งได้ว่า I dag er det 17. I syvende 21, 17. I syvende 21, 17. I syvende 21 ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนภาษา norsk เรียนวันที่ไปด้วยกันกับ Kru Rattanaporn สอนภาษานอร์เวย์ตลอดทั้งปี 2021 นะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ขอให้ทุกคนมีความสุข สวัสดีค่ะ